พลังคิด
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับรายการพลังคิดทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับต้นคิด
อาจารย์ครับ เห็นพี่ๆเขาได้เหรียญรางวัลจากการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาก ทำไมพี่ๆเขาเก่งจังครับ
พี่ๆเขาเรียนด้วยมีความสนุกมีความตั้งใจและมีสมาธิในการเรียนแล้วก็พี่ๆเขาก็แบ่งเวลาในการเรียนกับการเล่นการทำการบ้านและก็กิจกรรมต่างๆได้อย่างเหมาะสมได้ลงตัวจึงทำให้เขาสามารถที่จะได้ความรู้ต่างๆอย่างครบถ้วน น้องๆลองเอาวิธีดีๆของพี่ๆที่แนะนำอย่างนี้ลองไปใช้บ้างแล้วก็คิดว่าน้องๆก็คงจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับพวกพี่ๆเหล่านี้แหละครับ
ขอบคุณครับ แล้วกลับมาพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี